สวัสดีสวัสดีทุกคนพบกับแอดมินอีกครั้ง วันนี้แอดมินขอพาทุกคนมาที่ ดินแดงดอย กระบี่ก็มีดอยนะ ดินแดงดอยไง ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองทะเลอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ เป็นอีกหนึ่งจุดชมทะเลหมอกพระอาทิตย์ขึ้น และหากมาตอนเย็นก็จะเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกทะเลด้วย หลังจากเช็คสภาพอากาศแล้วว่าเช้านี้ฝนไม่ตกแน่นอน แอดมินจึงตัดสินใจเริ่มเดินทางตั้งแต่หัวรุ่งไปยังดินแดงดอย เพื่อให้ทันพระอาทิตย์ขึ้น ตลอดเส้นทางมีป้ายบอกทางสะดวกต่อคนที่ไม่เคยมาสำหรับแอดมินมาหลายครั้งแล้วครับ เมื่อถึงทางเข้าก็จะมีป้ายใหญ่ๆบอกให้เข้าไปนะฮะแล้วก็มามาถึงลานจอดรถ ตรงนี้ที่ลานจอดรถนะครับ ก็จะมีทางขึ้นดินแดงดอย ก็จะมีการเก็บค่าบำรุงสถานที่นะครับในราคาเด็กราคา สิบ บาท ผู้ใหญ่ราคา ยี่สิบ บาท ต่างชาติที่เป็นเด็กก็ราคา ยี่สิบ บาท ผู้ใหญ่ราคา ห้าสิบ บาทนะครับและตอนนี้หากใครไม่สะดวกในการเดินขึ้นเดินลงนะครับ ก็มีรถบริการด้วยในราคา สามสิบ บาทนั่นเอง เช้านี้เป็นเช้าวันอาทิตย์ มีนักท่องเที่ยวเริ่มทยอยมาชมพระอาทิตย์กับทะเลหมอกที่นี่ฮะ เส้นทางชันนิดนึงแต่ใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีก็ถึงยอด และนี่ฮะเรามาถึงจุดชมวิวแล้ว วันนี้ดูท้องฟ้ามีเมฆดูแล้วไม่น่าจะเห็นพระอาทิตย์ขึ้น แต่ยังมีความโชคดีครับเมื่อคืนฝนตกทำให้เช้านี้หมอกหนาสวยมาก หลังจากขึ้นมาถึงแอดมินก็พักหายเหนื่อยพร้อมกับสัมผัสความงาม ช่วยฮิวใจในสัปดาห์ที่เหนื่อยล้าได้ดีเลยแหละครับ และระหว่างรอแสงพระอาทิตย์ ทุกคนสามารถทานอาหารเช้าได้นะด้านบนดอยมีคาเฟ่อาหารเช้า ทั้งน้ำชากาแฟอาหารต่างๆ เด็กๆเจ้าบ้านพร้อมรับออเดอร์อยู่จ้า นี่เลยสำหรับแอดมินชาร้อนร้อนสักถ้วยกับไข่กระทะฟินมากแอดมินแนะนำเลยไข่กระทะขึ้นมาแล้วต้องสั่ง พร้อมกับวิวสวยๆหลังจากทานอาหารเช้าเสร็จ แอดมินเดินกลับมาที่จุดชมวิว โอ้โห บอกได้เลยแป๊บเดียว คนเยอะมากนะครับตอนนี้ มีทั้งคณะทัวร์ มีทั้งมาเป็นคู่ มีทั้งมาเป็นครอบครัว และมาคนเดียวก็มี แอดมินก็เก็บภาพไปเรื่อยๆแหละครับตามจุดต่างๆ มีหลายมุมมากให้ได้เช็คอินกันบอกเลยว่ามาที่นี่ปีละครั้งสองครั้งจะไม่รู้สึกน่าเบื่อเลยเพราะมีการเปลี่ยนแปลงจุดเช็คอินในมุมต่างๆให้น่าสนใจตลอดวิวสวยบรรยากาศดี แบบนี้นั่งกี่ชั่วโมงก็ไม่น่าเบื่อ มากันนะครับพาใครสักคนมาเช็คอินกันด้วยกัน กับที่นี่ดินแดงดอยสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาก่อน แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า บาย